อ่ะดูหน้าสิบสี่นะ เป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม เรื่องการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกจงแก้อสมการต่อไปนี้และเขียนกราฟแสดงคำตอบด้วยนะ ข้อหนึ่งก็คือ x บวกห้าเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับสิบสองอ่ะเรามาดูกันเลย x บวกห้า มากกว่าหรือเท่ากับสิบสองนะครับ อันนี้เราก็ จะ ทำการ ลอกของเดิมนะลอกของเดิมก่อนอันดับแรกเลยนะลอกของเดิมเลย ลอกของเดิม x บวกห้า มากกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง นะลอกของเดิมแล้วก็เติมของ ใหม่อ่ะของใหม่ที่เติมเนี่ยเราก็ จะใช้ปากกาต่างสีนิดนึง ใช้ปากกาต่างสีนิดนึงครับ โอเคก็ใช้สีแดงแล้วกันนะลอกของเดิมเติมของใหม่อ่ะจะเติมอะไรจะเติมจะเติมอะไร ก็มันบวกห้าใช่ป่ะ เออมันบวกห้าเนี่ยเราก็ต้องลบห้าออก ทั้งสองข้างเพื่อทำให้มัน หายไปนะครับบวกห้าลบห้าเป็นศูนย์ก็เหลือ x เฉยๆนะ เหลือ x เฉยๆเหลือ x ตัวเดียวนะ มากกว่าหรือเท่ากับสิบสองลบห้าได้เจ็ดเสร็จแล้ว นะอันนี้คือทำแบบที่หนึ่งคือการ อ่าลบทั้งสองข้างนะถ้าแบบที่สองเนี่ยมันจะเป็นการย้ายข้างอ่า การย้ายข้างอันนี้แบบที่หนึ่งนะคือลอกของเดิมเติมของใหม่อ่า ถ้าแบบที่สองเนี่ยเราจะทำการย้ายข้างนะจากโจทย์ x บวกห้า มากกว่าหรือเท่ากับหรือเท่ากับสิบสองนะเราก็ย้ายห้าไปเลยนะคือเห็นไหมตัวแปรกับตัวเลขเนี่ยมันอยู่ข้างเดียวกันเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ข้างเดียวกันเราต้องทำการย้ายตัวเลขเนี่ยไปหาตัวเลขนะเพื่อจะทิ้งตัวแปรไว้ข้างซ้ายให้เหลือ โดดเดี่ยวนะให้มันโดดเดี่ยวนะมัน x ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ สิบสองลบห้า x ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับเจ็ด แค่นี้เอง
A few moments later.
พอได้ไหม อ่ะ ต่อไปข้อสองข้อสอง ครับ สิบลบ a มากกว่าแปดอ่ะทำแบบที่หนึ่งก่อนนะแบบที่หนึ่งเนี่ยเราก็เอา a ไปบวกอ่าถามว่าทำไมต้องเอา a ไปบวกล่ะ เพราะว่า a เนี่ยมันติดลบเห็นไหม หน้าตัวแปรมันติดลบเห็นไหมแต่ว่าข้อหนึ่งเนี่ยหน้าตัวแปรเป็นบวกเห็นปะ แยกออกไหมเออหน้าตัวแปรเนี่ยมันเป็นลบเห็นไหมข้อสองเนี่ยเราก็บวกเข้าไป ผลลัพธ์ของเดิมก็คือสิบลบ a มากกว่าแปด มากกว่าแปดปึ๊บ นะนี่คือรอบของเดิมอ่ะเติมของใหม่ เติมของใหม่เนี่ยเราก็ บวก a เข้าไป นะตัวแปรก็บวกได้นะ ไม่ใช่บวกไม่ได้บวกได้นะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เท่ากันอะใช่ไหมแต่ที่บวกตัวแปรเพราะว่าเราต้องทำให้ตัวแปรเนี่ยมันย้ายฝั่งไป นะเพราะฉะนั้นเราบวก a เข้าไปเลยนะข้างซ้ายมือก็จะมีค่าเท่ากับสิบ นะบวกศูนย์ก็คือสิบนั่นแหละมากกว่าแปดบวก a นะ แล้วจากนั้นเราก็ลอกของเดิมเหมือนเดิมลอกของเดิม ต่อไปก็เติมของใหม่อ่ะของใหม่ที่เติมเนี่ยเราต้องการให้แปดเนี่ยมันหายไปถูกป่ะแปดตัวเนี้มันอยู่กับ a ใช่ไหมเราก็ ลบแปดทั้งสองข้างลบแปดทั้ง สองข้างเพื่อทำให้แปดตัวนี้มันลบกับแปดตัวนี้เป็นศูนย์ครับเพราะฉะนั้น ข้างขวามือก็จะเป็น a เฉยๆส่วนด้านด้านซ้ายมือก็จะเป็นสอง สิบลบแปดมีค่าเป็นสองอย่างเงี้ย ครับแต่ว่าขอเขียนใหม่นิดนึงนะเพราะ a เนี่ยมันอยู่ข้างขวาเราก็ให้มาอยู่ด้านซ้ายมือก็ a เนี่ยก็จะน้อยกว่าสองอันนี้ก็เป็นคำตอบข้อนี้ ครับ แต่ข้อนี้จริงๆแล้วย้ายข้างง่ายกว่านะ ย้ายข้างง่ายกว่าเพราะว่า เอ่อตัวเนี้ย อ่ะจากโจทย์นะสิบลบ a มากกว่าแปดเห็นปะ คือย้ายข้างมันง่ายมากเลยคือแค่ว่าเราเอาไอ้ตัวลบ a เนี่ยย้ายไปด้านขวา ด้านขวามือนะเพราะนั้น ถ้าตัวแปรเป็นลบเนี่ยเราย้ายข้างง่ายกว่านะครับเราก็ย้ายเจ้าลบ a เนี่ยไปด้านขวามือเป็น a ย้ายแปดมาด้านซ้ายมือก็จะเป็นสิบลบแปดก็มีค่าเป็นสองมากกว่า a หรือ a ก็จะน้อยกว่าสองนั่นเองเห็นไหมมันก็ จะง่ายกว่าที่เรา จะเอ่อลอกของเดิมเติมของใหม่นะ เอาละเดี๋ยวสองข้อนี้นะเดี๋ยวขอเขียน กราฟแสดงคำตอบคู่ไปเลยนะครับ กราฟแสดงคำตอบ ของข้อหนึ่งนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ x มากกว่าเจ็ดใช่ป่ะเอาเขียนเจ็ดก่อน ปึ๊บ อ่ะเขียนเจ็ดก่อนนะแต่ว่า x มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดเนี่ยเป็นเจ็ดได้นะ เจ็ดได้ แล้วมากกว่าก็ไปทางขวา อันนี้ก็จะเป็นกราฟแสดงคำตอบ ของข้อหนึ่ง อ่ะส่วนข้อสองนะ ก็ a น้อยกว่าสองใช่ป่ะ a น้อยกว่าสองโอเคก็เดี๋ยว เอาอย่างนี้ เขียนตรงนี้แล้วกันนะ A น้อยกว่าสองเอาเขียนสองก่อนสองเนี่ยไม่เอานะ เพราะต้องโปร่งเนื่องจากว่ามันไม่มีเท่ากับ น้อยกว่าสองคือบรรทัดซ้ายมือ อันนี้นะ นี่หน้านี้ นี่ a น้อยกว่าสอง แสดงว่าสองเนี่ยใช้ไม่ได้แต่น้อยกว่าสองนี่ใช้ได้หมดก็ พุ่งมาด้านซ้ายมือนะ โอเคนะอันนี้ก็จะเป็น ข้อสองนะกราฟเป็นคำตอบ